จนแล้วก็ให้มันเจียมตัวหน่อย อยู่ตามมีตามเกิดอ่ะอย่าได้มาตีตัวเทียบเท่ากับคนระดับพวกฉันเลย
นี่พี่คะ หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี แต่ทำไมทำตัวไร้มารยาท ดูถูกคนอื่น แบ่งชนชั้น
อีเด็กนี่ปากดีนักนะกล้าว่าฉันเหรอ งั้นก็ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินมันละข้าวเนี่ย
หยุดนะอย่ามาทำนิสัยต่ำๆแถวนี้
อีแก ว่าฉันต่ำเหรออยากโดนกับฉันใช่ไหมได้ ปากดีนักนะ
ยาย
เราเดินไกลนิดนึงนะลูก
แค่นี้เอง สบายค่ะยาย
อุ้ยตายแล้วลูกยายลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถทำไงดีล่ะโอ้โหเดินมาตั้งไกลแล้วด้วย
เอ้า แล้วแบบนี้เราจะเรียกแท็กซี่ไงล่ะคะยาย
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวยายลองหายืมเงินคนแถวนี้ดูก็ได้เผื่อมีคนใจดีให้ยืมเนาะค่าแท็กซี่ก็ไม่กี่บาทเดี๋ยวเราค่อยจดเลขบัญชีแล้วคืนให้เขาเนาะ ไปกัน อ่ะ คุณคะขอโทษนะมีเงินให้ป้ายืมสัก40 บาทไหมคะ
อะไรเนี่ยป้าไม่รู้จักกันจู่ๆจะมาขอเงินเนี่ยนะ
ไม่ได้ขอค่ะป้าแค่ยืมเดี๋ยวจดเลขบัญชีมาเดี๋ยวป้าจะโอนคืนให้ค่ะ
นี่สมัยเนี้ยคนจนๆเนี่ยเขาหากินกันแบบนี้แล้วเหรอฮะหลอกยืมเงินแล้วก็บอกว่าจะคืนใครจะเชื่อ
นี่คุณป้าไม่ได้หลอกค่ะ เงินแค่40 บาทเนี่ยเดี๋ยวป้าคืนให้
นี่ป้า หน้าฉันเนี่ยเหมือนคนโง่มากนักเหรอฮะเงิน40 บาทยังไม่มีเลยแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนหามาคืนฉันเนี่ย
เราจะคืนจริงๆนะคะ เราแค่จะขอยืมไปขึ้นแท็กซี่เฉยๆ
นี่สภาพแบบนี้ยังจะขึ้นแท็กซี่อีกถ้าเกิดว่าจนเนี่ยนะก็หัดเจียมตัวซะบ้างไม่ใช่เที่ยวมายืมเงินคนอื่นแล้วก็เอาไปขึ้นแท็กซี่แบบนี้
อ๋อคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นี่ป้าฉันน่ะมีแต่ฉันไม่ให้อย่าว่าแต่40 บาทเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยฉันก็ไม่ให้พวกแกและพวกแกก็จำไว้ด้วยนะจนเนี่ยก็หัดอยู่แบบตามมีตามเกิดอย่ามาสารแหน่เทียบเท่ากับฉันเข้าใจไหมเฮ้ย
พี่คะ ไม่ให้ยืมไม่เป็นไร แต่ทำไมพี่ต้องพูดจาดูถูกและแบ่งแยกอย่างนี้ด้วยล่ะคะ เราก็คนเท่าเทียมกันไม่ใช่หรอ
ใครหาใครใครชนชั้นเดียวกับพวกแก อีพวกแกเนี่ยมันชนชั้นต่ำส่วนฉันเนี่ยมันชนชั้นสูงอย่า
หวานช่างเขาเถอะลูกอย่าไปทะเลาะกับเขาเลยทะเลาะกับคนแบบเนี้ยพูดไปก็เสียเวลาเปล่า
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะอีป้า
ไหนบอกว่าตัวเองเป็นคนชั้นสูงไงเรื่องแค่เนี้ยคิดไม่ได้สมองคนชั้นสูงอย่างเธอน่าจะเข้าใจอะไรง่ายๆนะ
นี่ แกว่าฉันโง่ เหรอฮะ
ป้าไม่ได้พูดแบบนั้น ไปก็เถอะลูกทนเอานิดเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะ
อีป้า ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ็บใจนะ ในที่สุดก็ได้เริ่มงานสักทีนะเรา นี่ ใครให้แกสองคนเข้ามาในนี้เนี่ยฮะ พนักงานอยู่ไหน
ค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ลูกค้ากับผีสิฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของร้านนี้
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
นี่ ฉันขอถามนะในฐานะผู้จัดการร้านคนใหม่ว่าร้านเนี้ยไม่มีมาตรการอะไรเลยหรือไงฮะถึงได้ปล่อยให้คนแก่กับเด็กจรจัดมานั่งในร้านแบบนี้
คือ
ไม่ต้องคืออะไรทั้งนั้นแหละ และถ้าเกิดว่าเธอไม่อยากโดนไล่ออกนะเพราะว่ารับลูกค้าไม่มีคุณภาพเนี่ยเธอก็ไล่มันสองคนเนี่ยออกไปให้พ้นสายตาฉันเดี๋ยวนี้เลย
ผู้จัดการคะฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ ฮะ นี่ ฉันขอถามหน่อยเหอะเธอเพิ่งเคยมาทำงานร้านอาหารหรูๆเป็นครั้งแรกแล้วไงถึงได้ดูลูกค้าไม่เป็นเนี่ยว่ามันสองคนอะไม่มีเงินฉันจะบอกอะไรให้นะมันสองคนเนี่ยยังมายืมเงินฉัน40 บาทอยู่เลยแล้วมันจะเอาปัญญาที่ไหนฮะมาจ่ายค่าอาหารเนี่ย
นี่คุณมันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะ ที่มาสั่งคนเขาให้ไล่คนโน้นคนนี้ออกจากร้านน่ะ
ไม่ได้ยินหรือไงฮะฉันก็เป็นผู้จัดการร้านนี้ไงทีเนี้ยมีสิทธิ์พอหรือยังแล้วป้าล่ะเป็นใครเป็นแค่ยาจกเสนอหน้ามานั่งกินอาหารร้านหรูๆรู้ไหมว่าอาหารร้านเนี้ยจานเท่าไหร่ ฮะ มีแต่พวกมีเงินมีฐานะมีหน้ามีตาเท่านั้นแหละที่เข้ามากินรู้ไว้ด้วย
เพิ่งมาทำงานวันแรก ก็จะไล่ลูกค้าออกจากร้านเสร็จแล้วคุณผู้จัดการ
นี่ป้า เรียกตัวเองว่าลูกค้าเหรอฮะ ดูตัวเองบ้างหรือเปล่านี่จนแล้วก็ให้มันเจียมตัวหน่อย อยู่ตามมีตามเกิดอ่ะอย่าได้มาตีตัวเทียบเท่ากับคนระดับพวกฉันเลย ฝันไปเถอะ
นี่พี่คะ หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี แต่ทำไมทำตัวไร้มารยาท ดูถูกคนอื่น แบ่งชนชั้น หนูก็ไม่ได้เห็นหรอกนะคะ ว่าพี่สูงส่งกว่าคนอื่นตรงไหน นอกจากคำอวยของพี่
อีเด็กนี่ปากดีนักนะกล้าว่าฉันเหรอ งั้นก็ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินมันละข้าวเนี่ย
หยุดนะอย่ามาทำนิสัยต่ำๆแถวนี้
อีแก ว่าฉันต่ำเหรออยากโดนกับฉันใช่ไหมได้ ปากดีนักนะ
ยาย
สมน้ำหน้า
แย่แล้ว
นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะหยุดเช็ดให้มันเลยนะ
ผู้จัดการคะหยุดเถอะนะคะ
เงียบไปเลยเป็นแค่พนักงานมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
แต่ว่า
แต่อะไรบอกให้เงียบไงแล้วก็หยุดเช็ดให้มันได้แล้วถ้าไม่อยากโดนไล่ออก
คนที่จะโดนไล่ออกไม่ใช่ฉันหรอกค่ะแต่คงเป็นผู้จัดการนั่นแหละ
กับอีแค่ไล่ลูกค้าจนๆอย่างมันสองคนออกจากร้านเนี่ยนะมันไม่ทำให้ฉันโดนไล่ออกหรอกดีซะอีกต่อไปนี้นะฉันจะได้คัดเกรดคนก่อนที่จะเข้าร้านไง
<laughs>
ขำอะไรอีบ้า
ขำคนบางคนนะสิ ก่อนที่จะมาคัดเกรดลูกค้าน่ะ ไปหาวิธีที่จะไม่ทำให้ตัวเองโดนไล่ออกก่อนไหม
อีป้านี่ถ้าจะบ้าเนาะคิดว่าตัวเองเป็นใครอะฮะถึงได้กล้ามาขู่ฉันนึกว่าฉันกลัวเหรอ
กลัวหน่อยก็ดีนะคะ
หมายความว่าไง
คุณป้าท่านนี้ คือคุณนายเจ้าของร้านแห่งนี้ค่ะ คือคนที่จ้างคุณเข้ามาทำงาน แต่ดูจากเมื่อกี้แล้ว คุณคงโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกแล้วมั้ง
จะเป็นไปได้ยังไง อีป้าเนี่ยนะจะมาเป็นเจ้าของร้าน โถเอ้ยยังมายืมเงินฉัน40 บาทอยู่เลยสภาพจนๆแต่งตัวแบบนี้นะ จะปลอมตัวมาเป็นเจ้าของร้านน่ะเหรอ
เรื่องทั้งหมดน่ะ ก็เธอต่างหากล่ะที่มาทึกทักว่าฉันกับหลานน่ะเป็นคนยากจน <laughs> เออเนี่ย หลานยายวันนี้วันเกิดเราอยากกินอะไรบอกยายมาเดี๋ยวยายพาไปกิน
อืมอยากกินข้าวไก่ทอดร้านคุณยายค่ะ
อืม อยากกินไก่ทอดร้านคุณยายอีกแล้วเหรอไม่เบื่อเหรอเนี่ยยายว่าจะพาไปกินร้านอื่นอยู่เลยนะเนี่ย
ไม่อะค่ะรักคุณยายอร่อยที่สุดแล้ว
อืมอ่ะได้ได้ไป
พี่คนขับคะเดี๋ยวไปร้านคุณยายนะคะ
ได้ครับคุณหนู
อืม
อ้าวคุณนายครับอยู่ดีรถเป็นอะไรไม่รู้ครับรถดับครับผม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เออไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเรียกช่างมาดูนะครับ
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวฉันกับหลานลงเดินไปนั่งแท็กซี่ไปร้านก็ได้ เออ เดินไหวไหมลูกหวาน
ไหวค่ะ
อืมไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราลงไปเรียกแท็กซี่ ไปนั่งแท็กซี่กันเถอะ
เสื้อเลอะหมดเลย หนูขอโทษนะคะคุณนาย ที่หนูห้ามผู้หญิงคนนี้ไว้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรหรอกเธอจะไปไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
คือว่าคุณนายคะ
อ้าวไม่เรียกฉันว่ายายป้าแล้วเหรอ
ไม่เรียกแล้วค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะที่ดิฉันทำไปเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจผิดของตัวดิฉันเองอะค่ะ
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ นี่เธอเป็นแบบนี้สิมีทัศนคติที่ลบ
ใช่ ถ้าพี่ไม่แบ่งชนชั้น ไม่ตัดสินคนภายนอก เรื่องนี้ก็คงไม่เกิด
โถคุณน้องจ๋า ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก็ดูแต่งตัวสิคะดูฐานะยากจนไม่เหมือนคนมีฐานะเลยอะค่ะ ดิฉันก็เลยเข้าใจผิดอะค่ะ
คนรวยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องมาแต่งตัวหรูที่ไปคุยอวดใครเขาว่ารวยหรอกไอ้เสื้อผ้านะมันวัดค่าคนไม่ได้แต่ทัศนคติสิมันจะบ่งบอกเลยว่าคนนิสัยเป็นยังไง
ฉันขอโทษนะคะคุณนาย อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอโทษที่ฉันเข้าใจผิดอ่ะฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกอ่ะนะคะคุณนายอย่าไล่ออกเลยนะคะ
นี่แหละคนเราอะถ้าไม่เจอเข้ากับตัวสักทีก็คิดไม่ได้หรอกเอางี้ละกันฉันจะยกโทษให้ และให้เธอน่ะไปปรับปรุงนิสัยสมัยนะ
จริงเหรอคะคุณนาย ขอบคุณมากนะคะคุณนาย
แต่เธอต้องทดลองงานในฐานะพนักงานนะไม่ใช่ผู้จัดการ
ฮะ อะไรนะคะคุณนาย ได้ไงล่ะคะ
ได้สิ เพื่อจะดูว่าเธอปรับปรุงตัวได้หรือเปล่าไง และทดลองงาน3 เดือนเนี่ย ถ้าเธอเปลี่ยนทัศนคติลบๆได้ฉันก็พร้อมที่จะคืนตำแหน่งผู้จัดการให้ แต่ถ้าเธอไม่พอใจที่จะทำตำแหน่งพนักงานธรรมดา เธอจะลาออกก็ได้นะฉันก็ไม่ว่าอะไร
โถคุณนายอ่ะ
ไปหวานเรากลับกันเถอะ
เชิญค่ะ โหย โอ๊ย นี่ฉันต้องไปเป็นพนักงานธรรมดาจริงๆเหรอเนี่ย โอ๊ย จะบ้า